สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาถอนแครอทไปไว้กินนะครับ แครอทส่วนนี้ผมก็ได้ถอนไปนะครับ ที่มันเป็นรูๆอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ที่บ้านข้างบ้านเขาสร้างบ้านใหม่นะครับ นี่ ผมจะถอนเลยนะครับ เพราะว่าหัวเริ่มแดงแล้ว นี่นะครับ นี้ก็จะเหลือแต่หัวเล็กนะครับ นี่ก่อน นี่ หัวนี้ นี่ ติดหัว สองหัวครับ โอ้โห แตกแล้วนะครับ แสดงว่าแก่จัดแล้ว นี่อีกนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะขาดหรือเปล่า นี่ นี่ ตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ไม่ได้ ถอนยากมากเลยครับ นี่ ถอนยากมากๆเลยนะครับ ถอนไม่ขึ้นเลย แต่ก็หัวใหญ่อยู่ ว้าว นี่ไง เพื่อนดู ผมจะเอามันขึ้นได้ไงเนี่ย นั่น ดูต้นอื่นก่อน มันหัวใหญ่มากนะ ผมกลัวมันขาด เนี่ย ผมกลัวมันขาดนะ มันหัวใหญ่ เนี่ย หัวเนี่ย หาอะไรมาขุด เอาขุไปใส่ ต้นทุเรียน หาอะไรมาขุดดี อันนี้ผมก็ได้ต่อก๊อกน้ำใหม่นะครับ นี่เจอแล้ว นี่นะครับ เราจะมาขุดเอาหัวนี้กันนะครับ นี่ ใบมันบัง ขนาดขุดยังแน่นเลยนะเนี่ย ซัดไปแล้วนะครับ นี่ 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 น่าจะถอนได้นะ เดี๋ยว ใบมันบังเนี่ย ถอนได้แล้ว โอ้โห เนี่ย ใบมันชอบบัง ผมไม่ชอบเลยเวลาถ่ายคลิปแล้วอะไรมาบัง นี่ ต้องขาดแน่นอนเลย นี่ หัวมันยาวอะ แครอท เนี่ย ขุดก่อน อันนี้ สงสัยหัวมันจะแบ่งออก เนี่ย โอ้โห นี่ นี่แหละ เนี่ย แครอท แครอท นะครับ นี่ ผมจะถอนออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันแก่แล้ว เนี่ย อันนี้ทำไมเป็นหัวสีเขียวอะ ไม่โตด้วย อ๋อ แครอทสีเหลือง ว่าแล้ว นี่มันเป็นสีเหลืองเห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยว เนี่ยมันเป็นสีเหลืองๆเนี่ย แล้วด้านนี้มันเป็นสีเขียว มันอยู่ตรงนอกนี่ไง ดินมันแตกออกจาก ของโฟม มันเลยถูกอากาศแล้วมันเลยเขียวเนี่ย เห็นไหม ตรงที่ อยู่ในดิน มันจะเหลืองเห็นไหม นี่แครอทสีเหลืองนะ แต่มันไม่โตแล้ว เพราะว่า มันครบกำหนดมันแล้วนะ 3 เดือน 4 เดือนแล้ว นี่หัวเล็กก็โตอยู่ ต้นเล็กๆก็หัวโตอยู่นะ นี่ เห็นไหมต้นเล็กๆเอง นี่นะครับ แครอทที่เราได้ เดี๋ยวผมเรียงสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เอาหัวใหญ่ๆไว้ข้างบนนะครับ หัวเล็กไว้ข้างล่าง เพราะว่าเราต้องเอาหัวใหญ่มาโชว์นะครับ นี่ แครอทสีเหลือง สีเหลืองมี1หัว นะ นี่นะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ กี่ ใบ นับก่อนว่ามีกี่หัว นับสีเหลืองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มี14หัวนะครับ ผมถอนไปก่อนหน้านี้แล้วอีก6หัวนะครับ ผมไป ถอน ลืมถ่ายคลิปนะครับ ถอนแล้วผมลืมถ่าย นี่นะครับ แครอท ผมก็จะ ย้ายตรงนี้ไปไว้ตรง ทางนู้นครับ ปลูกใหม่อีกครั้งนะเดี๋ยวผมจะไปปรุงดินใหม่ เนี่ย อันนี้เป็นดินไส้เดือน นี่ ผมดินเป็นก้อนเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะปลูกดินใหม่ เนี่ย อันนี้มาดูในแปลงหน่อยนะครับ นี่ในแปลง ไม่ได้ปลูกในภาชนะนะครับปลูกลงดิน นะครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียว นี่ก็ ได้เท่านี้นะครับวันนี้ เนี่ย เอาไว้ทำอาหารหลายๆอย่างนะครับ เก็บไว้ในห้องใต้ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะ มา ทำ ห้องใต้ดินนะครับ นี่ จะทำห้องใต้ดินไว้เก็บพวก พืชผักผลไม้ต่างประเทศนะครับ ที่มันเป็นหัว เพื่อจะเก็บไว้ได้นานๆนะครับ นี่ ครับ ผมก็ได้ ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ เพียวไว้นะครับสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับมาปลูก ก็เริ่มงอกแล้วนี่ครับ ข้าวโพดสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับนี่ เพียวไว้นะครับ ข้าวโพดหวานนะครับ ทานสดก็ได้หรือจะต้มก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นสละ นี่ที่เคย อัปโหลดให้ดู นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะลิ ที่ทดลองปักชำไว้นะครับ อันนี้แอปเปิล นะครับ นี่ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ นี่นะครับ อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์มันเตือนมาว่าเครื่องร้อนเกินนะครับ เมื่อกี้กดหยุดวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ